นี่เป็นร้านอาหาร
Holy shit.
วิวหลักล้านให้ดู
หลังจากคลิปที่แล้วพิชชี่สุ่มกาชาพาเที่ยวเปรี้ยวซ่าหวยออกที่ฮังการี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 จองที่พักจัดกระเป๋าแล้วก็วาร์ปเลยทริปแบบหลบหน่อยแม่จะเดินเดินตลาดเดินสะพานเดินขึ้นเขาเดินซื้อชุดว่ายน้ำเดินดูบ้านหลากสีเดินรัฐสภาเดินไปหาสะพานแลนด์มาร์คแต่นั้นปิดจ้าถามจริงเดินขนาดนี้แต่นอกจากแคบหมูกับพริกฮังการีที่ไม่โฟกัสก็ไม่เห็นพี่แกกินอะไรแต่ไม่ต้องงงไปเพราะทีมงานรวบรวมแต่ละมื้อพร้อมรีวิว real ๆมาให้ในคลิปนี้แล้วจ้า ทีมสี่ทุ่มไปต้มมาม่าเลยเตือนแล้วนะร้านที่หนึ่งตอนมื้อแรกจะอะไรก็ได้
คือพี่ได้แอบหิวนิดนึงนิดเดียวอ๋อ hello doggy ตัวนี้แบบหิวแบบนิดนึงแต่ว่าอยากกินกาแฟมากกว่าเพราะวันนี้ไม่ได้กินกาแฟเลยรู้สึกเพลียมากลองเดินไปมั่วๆละกันทางนั้นหรือทางโน้นทางนั้นดูแดดออกเยอะกว่าไปด้านนั้นละกัน logic อะไรไม่มีทั้งนั้นแหละไม่แน่ใจเลยว่าตอนนี้ตัวดิฉันอยู่ย่านไหนนะคะเดาว่าน่าจะเป็นกลางๆเพราะว่ายังเดินออกมาจากโรงแรมไม่ไกลเท่าไหร่ร้านนี้เก๋ๆดีแต่ว่าดูเป็นแบบว่าขนมปังเหรอขนมปังเฉยๆเลยเหรอเขาจะไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ มาแล้วแม่ มื้อแรกในฮังการี อันนี้คือเขาว่าเป็นวีแกนโฟกราไม่ใช่อะไรคือสั่งอันนี้เพราะว่าอยากกินครัวซองเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าวีแกนโฟกราจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ จะอร่อยดีเนาะกาแฟก็อร่อย feeling แบบว่าเหมือนกินพาเต้อะไรเงี้ยแล้วพาเต้กินกับขนมปังก็อร่อยอยู่แล้วถือว่าเป็น first meal ที่โอเค happy ตอนนี้ในหัวเริ่มคิดแล้วว่ามื้อเย็นกินอะไรดี แต่ว่ามื้อเย็นวันนี้จะไปไหนก็ไม่กลัวแล้วไม่แม่มีเงินสดแล้วจ้ะแม่แม่ <laughs> ก็ให้มันมาก็ให้มันมา
Cash only ลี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 
อุ้ยตรงนั้นมีอะไรไปดูดีกว่าดูเป็นปราสาทหินบางอย่างอุ้ยช่วยด้วยค่ะส่งยาดมให้พี่เขาหน่อยหน้ามืด พามพามว้า เอ้ยรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง อ๋อมันมีเซ็นเซอร์แบบพอเข้ามาใกล้แล้วมันก็จะหายไปอย่างนี้วิ อ๋อ there we go ก็คือหุบลงไปให้เดินเข้าไปถ่ายรูปเก๋ๆอย่างนี้ ว้าว ก็คือตอนนี้ดิฉันถูกล้อมไว้หมดแล้วล่าสุดปรากฏว่าออกไม่ได้รู้ยังเข้าได้ออกไม่ได้เซ็นเซอร์มีข้างนอกอย่างเดียวกูจะฮามากตอนนี้ เราต้องออกได้สิวะ เฮ้ยมันก็เสียวสันหลังอยู่ใช้ได้
ร้านที่ 2 ตอนพิชชี่กับน้ำเปล่าที่หายไป
ถึงอีกฝั่งโดยสวัสดิภาพแน่ๆ ตอนนี้รู้สึกว่าต้องการคาเฟ่หรือร้านกาแฟอะไรก็ได้ด่วนๆแล้ว เพราะว่ารู้สึกได้ว่าอีกนิดนึงจะกระหายน้ำละเดินเรียบๆเคียงๆชายฝั่งด้านนี้มาประมาณเกือบ10 นาทีแล้วไม่เจอร้านกาแฟสักร้านเลยแม่จ๋าจะลองเดินเข้าไปในรูนี้ เริ่มรู้สึกว่าถ้าไม่ตัดฉลับเลี้ยวตรงไหนสักที่อาจจะไม่เจออะไรเลยก็ได้ ตอนนี้เจอแดดเวอเมืองเอ่ยใดเอ่ยร้านกาแฟเอ่ยมันมาอยู่ในซอยนี้ปะโถ ฉันมีศรัทธาฉันเชื่อว่ามันต้องมีเฮ้ยฉันเห็นพี่ผู้ชายข้างหน้าใส่เอปรอนเว้ยพี่คนนั้นเขาใส่ผ้ากันเปื้อนแสดงว่าแถวนี้ต้องมีร้านอะไรสักอย่างแน่นอนตรรกะอะไรของกูเนี่ย ได้แล้วฮะจูส ตอนแรกพี่สั่งน้ำมาด้วยพี่กะว่าเดี๋ยวเขาเอาขวดมาให้อะไรเงี้ยเราก็เทน้ำจากขวดเขาใส่ขวดเราใช่ไหมปรากฏว่าร้านพอชเกินมาถึงปุ๊บแกะเปิดไม่ถามไม่พูดไม่จาแกะเปิดรินใส่แก้วให้ดิฉันเลยค่ะ น้ำเหลือในขวดแค่นี้
ร้านที่ 3 ตอนเมื่อใจเราสู้แต่กากหมูสู้กลับ
อุ้ย ดูร้านนี้ชอบมาก The Real Goulash ไม่ใช่จะกูลาชอะไรก็ได้แต่ว่าต้องร้านนี้ที่แท้จริงเอาอีกละ traditional Hungarian food นะคะเอ้ยร้านนี้ก็กูลาชเอาอะต้องโดนซะหน่อยปักธงละกูลาชอะไรเนี่ยต้องโดนสักหนึ่งมื้อยั่วๆ อาจจะฟังดูเบียวๆนิดนึงนะทุกคนแต่พอมาเดินเนี่ยมาเห็นอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะพี่รูปปั้นข้างหลังเนี้ยนึกถึงแบบในหนังหรือว่าในเกมยุคกลาง Medieval Age Assassin's Creed meets Elden Ring at its finest อะไรเงี้ยยิ่งพอนึกว่าจริงๆสิ่งเนี้ยมันน่าจะเคยอยู่มาแล้วกว่ากี่ร้อยกี่พันปียิ่งแบบ oh it looks almost fake it looks too good to be real นี่เป็นร้านอาหาร
Holy shit.
วิวหลักล้านให้ดูวิวร้านอาหารดิ และในนาทีที่เราโดนตกเข้ามานั่งใน ร้านนี้ข้างนอกฝนตกแม่ฝนเทลงมาได้จังหวะมากเลิศอยู่ก็คิดว่าพี่คงปักหลักตรงนี้ละซุปกูลาชมีเนื้อมีมันฝรั่งแล้วก็แครอทเท่านี้เลยเท่านี้เลยจริงๆ เนื้อแอบเหนียวอ่ะ กลืนยากนิดหนึ่งนิดหนึ่งที่ปองว่าเมื่อกี้เห็นตอนภาพแบบภาพกำลังก้อนเนื้อกำลังขยอกลงไปมั้งอร่อยดีนะคือหมายถึงรสชาติอะไม่แย่แต่ว่ามันเป็นเหนียวเหนียวอะอาจจะในความสตูเราก็แบบมีภาพแบบเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในหัวอะ รสชาติ feel แบบถ้าเป็นบ้านเราที่ไทยก็เป็นแบบแกงจืดฟักอะไรอย่างเงี้ยดู feel เนี้ย รสชาติแบบที่ฟันธง 100%ต้องมีขายก้อนคนอรสอีแกงเนี้ยอยู่ในซูเปอร์แน่นอนเผลอๆแม่งใช้คนอได้มั้งขายวิวแหละ happy งงอยู่ๆพี่ก็คิดได้ว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เอากากหมูอ่ะมาใส่สตูซะเลยงงว่าทุกๆ butcher ถึงขายแบบกากหมูกากเนื้อเพราะเราเป็นเด็กอ้วนและเด็กอ้วนแปลว่าซื้อกากหมูมากินเล่น ไม่อยากใส่เยอะยังอยากเก็บไว้กินกับเกลืออยู่ สักหน่อยอาจจะอร่อยไปเลยหรือไม่ก็แย่ไปเลย แต่ขอลองกินพร้อมเนื้อ ดูฝืนๆดูหลอกตัวเองนิดหน่อยก็ยังอร่อยด้วยรสชาติของมันนะมันก็ไม่คืออยู่ดีอะดูฝืนพอเถอะเป็นว่าเอาไปทุบๆให้มันเป็นครัมจะเอามาใส่แบบโรยสลัดโรยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ใส่ตาดิฉันก็คือนี่เขาก็สั่งสลัดมาเรากับว่า ดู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  เขายังไม่ยอมแพ้ อ่ะแกล้ง ฉันเริ่มคิดแล้วว่าตกลงว่าอีแคบหมูนี่มันเอาไว้ทำอะไรวะ จุดแข็งคืออร่อยจุดอ่อนคือไม่เค็ม เพิ่งเคยเห็นนวัตกรรมที่บีบมะนาวแบบนี้ บีบไงวะน้ำไม่เห็นออกเลยหรือฉันบีบผิดองศา เฮ้ยนี่ไง สุดเท่มือไม่เปื้อนแต่น้ำก็ไม่ค่อยออกเหมือนกันน้ำเหลือเพียบไม่เป็นไรมันเท่ ปรากฏว่านั่งจนร้านอาหารปิดไฟอี Parliament ก็ยังไม่เปิดแม่พนักงานก็เลยบอกว่าถ้าอยากดูไฟเดินออกมาแล้วเลี้ยวขวา ก็ได้นะฉันก็เลยเดินออกมาแล้วเดินมาทางขวาอีกประมาณ3 ก้าว literally ก็คือจริงๆเราไม่ต้องนั่งไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรเลยก็ได้จริงเดินมาถัดมา3 ก้าวเจอเลยวิวเดียวกัน ไม่เป็นไรเอาว่านั่งพักเติมพลังเพราะงั้นถ้าใครมานะคะเดินเลยขึ้นมาอีก3 ก้าวจะเจอสิ่งนี้เหล่ามนุษย์ที่รอให้ Parliament เปิดไฟ
A few moments later.
ไฟติดแล้วจ้า
ร้านที่ 4 ตอนกูลาสอย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง
ร้านนี้เป็นร้านที่พี่ host ที่พักเราเขาปักมาให้นะคะ ก็เดี๋ยวว่าจะไปลองดู เขาบอกว่าเป็นแบบ traditional Hungarian ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะประมาณไหน อยากกินสตูของจริงก่อนอ่ะ เพราะเมื่อวานเหมือนแบบเราสั่งแบบ random มากๆอ่ะ ตอนนี้คือมีความคาดหวังมากว่า เฮ้ย จริงๆ แล้วร้านที่เขาแบบ specialize Hungarian food หรืออะไรอย่างเงี้ยที่คน Hungarian แนะนำเนี่ยมันน่าจะดีกว่าร้านที่พิท randomly เข้าไปหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกัน เมื่อกี้พิดลองนั่ง search ดูเว้ยว่า strudel คืออะไรสรุปคือมันเป็นแบบแป้ง pastry ที่ห่อเป็น layer หลาย ๆ ชั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มี filling ข้างใน เป็นที่นิยมในพวกแบบยุโรปตะวันออกอะไรแบบเนี้ย อันนี้พิดจำไม่ได้ละว่าในเซต Hungarian food ที่พิดสั่งไปมีอะไรบ้าง เป็นแป้งห่อข้างในมีไก่อะไรเงี้ยแล้วก็มีครีมชีสนิดนึงส้มๆนี่ก็คือซอสปาปริก้าอีซอสปาปริก้าทำให้ทุกอย่างมันแบบ รวมเป็นหนึ่งเวอร์เวอร์ดี happy และของจริง มาแบบยกหม้อแบบนี้ หน้าตาไม่ต่างจากเมื่อวานเลย แต่ว่าความคาดหวังสูงปริ๊ด จริงๆดูในรูปดูต่างๆนึกว่าจะน้ำข้นแบบ feel แบบว่าแกงกะหรี่อะไรเงี้ย ร้อน เฉยๆมากเวอร์ ที่มันแดงปาปริก้าแน่ๆ มันไม่ได้รสจัดรสอะไรขนาดนั้น คือรสชาติเอาตรงๆเหมือนแกงจืด feel นี้เลย เป็นซุปเลย แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะ แต่มันไม่ได้แบบ โอ้ว้าวอะไรขนาดนั้น ไม่มีอะไร extraordinary อะไรเป็นพิเศษขนาดนั้น กินง่ายกินลื่นคล่องคอตอนหน้าหนาวอะไร feel เนี้ย รสชาติธรรมดามากอะธรรมดาเหมือนร้านเมื่อวานเลยอะไม่มีอะไรแตกต่าง ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเนาะ <laughs> จบการรีวิว Strudel apple rhubarb or just apple? I don't know. โต๊ะกินก่อนตลอด อร่อยดีนะ feeling คล้ายๆ apple tart แต่ว่าไม่หนักเท่าเพราะว่าแป้งเขาบางกว่าคาราเมลหรืออะไรที่ราดเนี้ยก็ไม่ได้หวานจนเกินไป หน้าตามันเหมือนจะต้องแบบหวานมากๆเนี้ยแต่ว่าไม่ขนาดนั้นนะคิดว่าโอเคเลย น่ากินมากๆอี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 
ร้านที่ 5 ตอนอาจจะไม่ใช่เค้กที่นุ่มฟู แต่เราจะเป็นเนื้อคู่ที่นุ่มนวล
Good morning day 3ค่ะทุกคนเสียงรถดังมากแม่ วันสุดท้ายในบูดาเปสต์แล้วนะคะ อยู่ในร้านกาแฟข้างโรงแรมทุกคนมันเป็นซอกตรงกลางระหว่างตึก หน้าตามันแบบนี่แหละคือหน้าตาภาพจำของฉันในประเทศยุโรปตะวันออกที่เห็นตามหนัง spy ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย เล็งมาตั้งแต่วันแรกแล้วในที่สุดก็ได้มานั่งดื่มกาแฟตรงซอกนี้นะจ๊ะ Oh my god เพิ่งเคยเห็น scaffolding ผ้าคลุมก่อสร้างอะไรที่มันอลังการขนาดนี้ รู้สึกอิ่มบุญยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
1 hour later.
เหนื่อยมากแม่ แล้วเมื่อกี้เดินไปเดินมาจนแบบว่า โอเคพี่อยากเดินแล้วเห็นรถรางมาพอดีกำลังจะเดินขึ้นไปวิ่ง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 เดินไปประตูปิดปึ้งใส่หน้ารถวิ่งออกไปเลย พี่คนขับ แกล้งไม่เห็นฉันหรอ หรือจริงๆแล้วฉันโปร่งแสง หรือฉันเป็นผี ของคาวเสร็จกรุบแล้วต่อด้วยของหวานทุกคน ร้านนี้ก็พี่ host ของเราก็แนะนำมาเหมือนกันนะคะ ร้านชื่อ เนี้ยค่ะ จริงๆอ่ะพี่อยากจะมาลองกินตั้งแต่วันแรกที่เราขึ้นมาแถวปราสาทแล้วเว้ย แต่ว่าวันนั้นมาไม่ทันนะคะ ร้านปิดซะก่อน แล้วก็สิ่งที่คุณพี่เขาแนะนำให้กินเนี่ยก็คือ Cream Night ออกเสียงยังไง ครีมเค้กนะคะ ตอนแรกว่าจะนั่งทานที่ร้านเขาแต่ว่าแบบร้านเขาเล็กนิดนึง แล้วคนก็แอบแบบแออัดเนาะ ก็เลยซื้อมาแบบ take away แล้วก็มานั่งกินพร้อมวิว ข้างหลังอันนี้นะจ๊ะ ลองชิมก่อน เฮ้อ โอ้มันดูครีมในครีมเวอร์ อร่อยเลยแหละ ไม่หวานเกิน คือรสชาติมันจะคล้ายๆกับแบบไอ้พวกขนมที่มันเป็นทรงก้นหอย แล้วเขาก็บีบครีมเข้าไปข้างในอ่ะ feel แบบรสชาติแบบนี้เลย แต่ว่าอันนี้คือแบบครีมเน้นๆ แล้วก็จะมีแป้ง pastry แบบเบาๆ อยู่ข้างบน ตอนที่เขาเอาออกมาเสิร์ฟอะเขาหยิบออกมาจากตู้เย็นด้วยนะทุกคน ครีมมันก็เลยยังแบบ fresh fresh อยู่นะคะ กินกับกาแฟคือจึ้งเลยพิดว่า แดดออกพอดีอีก Happy very good.